มีเหตุปัจจัยอะไรบ้างคะที่ทำให้สัตว์เดรัจฉานเกิดมาเป็นคน คิดกุศลไงความลาดเอียงเทเอียงไง พี่สาวกินเจแล้วก็มาบอก เราว่าเดี๋ยวน้องจะขอบคุณพี่แบบนี้ได้หรือคะนี่คิดว่าพี่ไปคิดไปเองอะไรหรือเปล่าอะไรวะกูไม่เข้าใจ เปรตบรรลุธรรมได้ไหมไม่ได้ นรกเดรัจฉานเปรตบรรลุธรรมไม่ได้ เออ ทวดผมเคยเล่าให้ฟังว่าเห็นผีกระสือครับ กูก็ไม่รู้กูไม่เคยเห็น ผีกระสือมันเป็นยังไงล่ะมึงอธิบายกูฟังได้ไหมล่ะ ยกตัวอย่างผีกระสือกูฟังหมดที่มึงฟังมาเขาเล่าว่ายังไงเดี๋ยวกูจะวิเคราะห์ให้ว่าจริงหรือไม่จริง ผมเข้าใจแต่ผมไม่เข้าใจนะครับว่าสัตว์เดรัจฉานเห็นมีขันธ์ห้าเหมือนกันนะครับก็ใช่ไง มีขันธ์ห้าเหมือนกันแต่รับรู้ได้ไม่เหมือนกันไงมึงไม่เข้าใจธรรมะมึงจะบรรลุยังไงต่อให้เป็นมึงมึงไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานแต่มึงไม่เข้าใจมึงก็บรรลุไม่ได้ แล้วสัตว์เดรัจฉานมันเข้าใจได้ไหมล่ะก็มันเข้าใจไหมล่ะมันมีขันธ์ห้าไงแต่ปัญญามันซามไงมันไม่มีปัญญาแบบมึงอ่ะ มันจะบรรลุยังไงมันต้องเข้าใจมึงยังเข้าใจยากเลยสัตว์เดรัจฉานจะเข้าใจได้ยังไง มึงจะเอาอะไรมาบรรลุก่อนแค่คิดกุศลยังคิดไม่เป็นเลย แล้วมันจะมาคิดใคร่ครวญตามธรรมเป็นวิปัสสนาสมถะมึงสอนมันยังไงสอนให้กูดูหน่อยสิ อ่ะมึงสอนสอนให้กูดูหน่อย มึงสอนสมถะมึงสอนให้หมานั่งสมาธิ มึงเคยเห็นหมาไหมใน Google อ่ะ หมานั่งสมาธิอย่างเงี้ยมึงเคยเห็นป่ะ เนี่ย หูตั้งเลยแล้วนั่งสมาธิ มึงเคยเห็นป่ะ เนี่ย มึงสอนให้มันนั่งสมาธิได้ล่ะมึงสอนให้มันทำความสงบละนิวรณ์ห้าได้ไหมล่ะถ้ามึงสอนได้มันบรรลุได้จบ มึงงงอะไรก่อน การที่มึงมีขันธ์ห้าเหมือนกันก็ไม่ได้การันตีว่ามึงจะบรรลุธรรมได้นะ และการที่มึงเกิดเป็นคนมันก็ไม่ได้การันตีว่ามึงจะบรรลุธรรมได้เหมือนกันไม่ใช่ทุกคนจะบรรลุธรรม ต้องเป็นคนที่เข้าใจอริยสัจสี่และปฏิบัติตามอริยสัจสี่ จนสมควรแก่ธรรมนั้นจึงบรรลุตามธรรมได้ ทำไมนรกบรรลุธรรมไม่ได้ก็มันเป็นทุกขติ อะไรขึ้นชื่อว่าทุกขติบรรลุธรรมไม่ได้เพราะมันคิดกุศลไม่ได้ เดี๋ยวกูจุดกองไฟแล้วกูโยนมึงเข้ากองไฟมึงลองดูซิมึงจะคิดกุศลยังไง ลองไหม ไม่ต้องก็ได้กูให้มึงจับถ่านแดงๆเนี่ย ไม่ต้องโยนลงกองไฟมึงเอาถ่านแดงๆมาจับในมือเนี่ยมึงลองดูซิมึงจะคิดกุศลออกไหม อ่ะลอง ถ้ามึงคิดได้นรกบรรลุธรรมได้ ถ้าเราเหยียบพระเครื่องบาปไหมครับมึงมีเจตนาในการปรามาสพระพุทธเจ้าไหมล่ะก็ถ้าเจตนาก็บาป ลังปวกญาติผม บอกว่าทำอย่างนั้นเจ้ากรรมนายเวรจะมาฆ่าผม ผมไม่สน อะแล้วมึงมาเล่าให้กูฟังทำไมกูไม่ได้อยากรู้ ถ้าสวดขอขมากรรมจะแก้กรรมในตัวไหมครับไม่แก้จ้า ยังไงมึงก็ต้องได้รับผลของการกระทำถ้าคือมึงไปนั่งสวดแล้วกรรมไม่ต้องรับผลและชีวิตมึงจะยังมายังลำบากอยู่ล่ะชีวิตทำไมมึงยังทุกข์ร้อนอยู่ล่ะ มันแก้ไม่ได้นั่นมันเป็นการแสดงเจตจำนงว่ามึงเนี่ยไม่ถือโทษโกรธเคืองแก่ใครอีกแล้วไม่ขอติดต่อติดติดใจข้องใจต่อใครอีก ไฟบนโลกกับไฟในนรกเหมือนกันไหมครับมึงก็ลองตายดูสิจะได้รู้ กูไม่เคยตายแต่ตอนนี้ปัจจุบันกูยังไม่ตายกูก็เลยไม่รู้กูจำไม่ได้กูลืมไปหมดแล้วที่กูเคยไปมา ในตลอดสังสารวัฏยาวนานกูตอบไม่ได้มึงอยากรู้ตายซะแล้วมาบอกกูด้วย วิปัสสนากรรมฐานหมายถึงการทำสมถะแบบใดวิปัสสนาก็คือวิปัสสนาสิจ้ามันจะมาสมถะอะไรล่ะ สมถะกับวิปัสสนามันก็แยกกันชัดเจนอยู่แล้วมึงจะเอาวิปัสสนาเป็นสมถะอีกเหรอมันก็พูดอยู่ว่าวิปัสสนามึงจะยังกลับไปเป็นสมถะอีก แหมวิปัสสนากรรมฐานหมายถึงการทำสมาธิแบบใด มันคือวิปัสสนาแล้วมันเป็นสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะมันเป็นเรื่องของปัญญาไม่ใช่เรื่องของสมาธิ หากเปลี่ยนศาสนาแล้วนรกจะเปลี่ยนไหม อ่าแล้วเวลามึงเปลี่ยนผัวผัวมึงเปลี่ยนไหมล่ะ เวลามึงเปลี่ยนหอยเปลี่ยนหามมึงเปลี่ยนได้ไหมล่ะ เวลาผัวมึงไปนอกใจมึงมึงเปลี่ยนผัวปุ๊บมึงยังสามารถทิ้งความทุกข์ได้เลยไหมล่ะ ทำได้ไหมเปลี่ยนพ่อเปลี่ยนแม่มึงเนี่ยเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนปุ๊บพ่อเขาไม่ใช่พ่อมึงเลยแม่ไม่ใช่แม่มึงเลยเปลี่ยนปุ๊บหายปั๊บไม่ได้เป็นพ่อกันเป็นแม่กันความจำทุกอย่างลืมหมด บุญคุณที่เคยทำกันมาข้าวแดงแกงร้อนที่เคยทำกันมาจบยุติในเวลานี้มึงเดินมองหน้ากันเสร็จปุ๊บจากกันเลยเพราะมึงเปลี่ยนสำมะโนครัวแล้ว อย่างนั้นเหรอ พระนั่งบีเอ็มบาปไหมไม่บาปอะนะ ยายผมซื้อน้ำพริกอาจารย์สองครั้งแล้วอร่อยมากเออซื้ออีกนะซื้อเรื่อยๆ อย่าลืมนะอาจารย์จัดปฏิบัติธรรมที่หมอเสงนะวันอาทิตย์ที่หกเมษา วันอาทิตย์ที่หกเมษาอาจารย์จัดปฏิบัติธรรมที่หมอเสง รังสิตปทุมธานีคลองหนึ่งตรงข้ามมธรรมศาสตร์รังสิต ใครว่าง ลงทะเบียนที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ เอ วงกลม เอส เอ ที ยู เก้าโมงเช้าถึงหกโมง เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น สามารถลงทะเบียนได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งหมดทั้งสิ้น ฟรีทั้งหมด มาได้เลยลงทะเบียนได้แล้วนะวันอาทิตย์ที่หกเมษา วันที่สิบสาม เมษา อาจารย์จัดปฏิบัติไม่ได้จัดปฏิบัติธรรมอาจารย์เปิดบ้านหนึ่งวันวันที่สิบสามเมษาเปิดบ้านหนึ่งวัน ให้คนเข้ามาลดน้ำให้คนเอาของมาให้ให้คนมาหาให้คนมาเยี่ยมให้คนมานั่งพูดคุยกันตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นใครจะมาเวลาไหนก็ได้ มาแล้วกลับกลับออกไปบ้างคนเยอะก็เดินเดินออกไปจะได้คนน้อยลง มาได้เลยใครจะมาก็มามาแล้วกลับได้เลยก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรเลย วันอาทิตย์ที่สิบสามเปิดหนึ่งวัน วันเดียวเท่านั้นนะให้มาแค่วันเดียวเท่านั้นวันอื่นอย่าสารนานกูปิดบ้านไม่รับนะ สิบสามหนองจอก เลียบวารีซอยสาม จบ ใครจะมาก็มาใครไม่มาก็ไม่ต้องสารแนมา ทางบ้านทางสามแพร่งไม่ดีจริงไหมครับ ไม่จริงอะนะ พระพุทธเจ้าแต่ละองค์ และยุคสมัยคือคนเดียวกันใช่ไหมไม่ใช่จ้าคนละคนทั้งหมดจ้า ไหนเขาว่าอาจารย์ถังแตกถังแตกอะไรกูยังเลี้ยงคนปฏิบัติธรรมทุกเดือนเดือนละสี่พันคนเนี่ยเอาอะไรมาแตกก่อน แตกยังไงก่อน ไม่แตกจ้า กูยังสามารถประคับประคองทุกอย่างได้ตามปกติกูสร้างเหตุปัจจัยดีทำไมกูจะอยู่ไม่ได้ ถ้ากูไม่มีตังค์กูก็เลิกจัดแค่นั้นเอง หรือถึงกูมีตังค์กูก็จัดกูก็เลิกจัดได้ถ้ากูไม่อยากจัดกูไม่อยากสอนกูก็เลิกจัดแค่นั้นเอง ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินมีเงินก็จัดไม่มีเงินก็ไม่ต้องจัดก็ได้หรือมีเงินกูไม่จัดก็ได้แล้วแต่กูมันเรื่องของกูกูเป็นคนสอน ไม่มีกูใครจะจัดแทนกูแล้วก็จัดไปสิ ให้เชื่อมจิตจัดก็ได้อะนะเขาก็จัดได้คนเยอะแยะหนึ่งก็ตามเข้าไปสิ แม่แฟนเขามีผัวใหม่เอาเงินไปหลายแสน แฟนยกให้แล้วบอกอย่าเจอกันอีกเลยทั้งชาตินี้และชาติหน้าแฟนบาปไหมเอาบาปสิมึงไปไล่เขาทำไมล่ะ มึงเป็นลูกอ่ะเขาจะมีผัวอีกสักกี่คนมันก็เรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับมึงที่เวลามึงมีเมียไม่รู้กี่คนมึงยังมีได้เลยอ่ะ แล้วเวลาแม่มีผัวหลายคนบ้างไม่ได้หรือไงมึงยังทำเลยอ่ะ มึงยังแอบเมียมึงไปดื้อไปลงองลงอ่างทำไมไม่ด่าตัวเองบ้างไปด่าอะไรแม่มึง แต่ถ้ามึงไม่ได้ทำ มึงก็ไม่มีสิทธิ์ไปด่าแม่มึง เพราะอะไร นั่นเป็นความสุขของเขา มึงไม่อยากให้เงินก็ไม่ต้องให้เงิน แต่นั่นยังไงก็คือแม่มึงมึงจะตัดความสัมพันธ์กับแม่มึงเพราะผู้ชายคนเดียวเนี่ยนะ เพราะคนที่แม่มึงรักเนี่ยนะ เพราะคนที่แม่มึงอยากมีความสุขกับเขาเนี่ยนะ มึงจะตัดช่องน้อยแต่พอตัวด้วยการตัดแม่มึงเองออกไปเพราะว่ามึงไม่พอใจผู้ชายคนนั้นเหรอ ทั้งที่ผู้ชายคนนั้นสามารถทำให้แม่มึงมีความสุขได้เนี่ยนะ เกินไปหรือเปล่ามึงถึงขั้นตัดแม่ตัดลูกเงินแสนเดียวนี่นะเขาเลี้ยงมึงหมดกี่ล้านเขาล่มจมเพราะมึงกี่เรื่อง เขาดูแลมึงอย่างดีหนักหนาสาหัสขนาดไหนแต่มึงจะตัดเขาด้วยความเป็นความเป็นแม่มึงเพื่อเงินแสนเดียวนี่นะ มึงอกตัญญูสุดๆแล้วกูจะบอกให้เขาเลี้ยงมึงด้วยดีด้วยข้าวด้วยน้ำด้วยยารักษาโรค ด้วยการประคบประหงมเลี้ยงดูอย่างดีแต่วันนี้เขาต้องการมีความสุขในการได้ผัวใหม่ มึงกลับด่าทอต่อว่ารังเกียจเดียดฉันผลักดันเขาออกไปด้วยเงินแสนเดียวแล้วบอกว่าไม่ต้องพบไม่ต้องเจอกันอีก เฮ้ยเกินไปหรือเปล่า มึงกลับมาตั้งสติใหม่นั่นคือแม่มึงนะ จะไม่เห็นด้วยกับอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายเขาก็คือแม่มึง ลืมอะไรไปไหม อืม ช่วยอธิบายการจุดเชิดชวนดวงวิญญาณกลับบ้านหน่อยครับไม่มีจ้ะไม่ต้องอธิบายเพราะไม่มี พระพุทธเจ้าบางองค์อายุหนึ่งหมื่นปีจริงไหม โอ้ยมีแปดมีแปดหมื่นปีนู่น แปดหมื่นปียังมีเลย หนูเอาทองไปขายเพื่อนำเงินมาใช้หนี้อย่างที่อาจารย์สอนแล้วรู้สึกสบายใจโอ้ดีมากเลยเยี่ยม มึงมีอะไรขายใช้หนี้ไปก่อนเลยมึงไม่ต้องไปกังวลกับเรื่องอื่นมึงหาเอาใหม่ ไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นกับอะไรเยอะขายไปเลยกูยังขายเลย เวลาจำเป็นต้องใช้ก็ต้องขายดีกว่ามึงไปนั่งเป็นหนี้แล้วทุกข์ร้อนใจไปหาเอาใหม่ง่ายกว่า เป็นเป็นหนี้ไม่จบไม่สิ้นมึงทุกข์ไม่จบไม่สิ้นไม่เป็นหนี้มึงไม่ต้องทุกข์ หาเอาใหม่ ได้ค่อยๆเก็บสะสมใหม่ไปตามเหตุตามปัจจัยอย่าไปกังวลมึงยิ่งกังวลมึงยิ่งทุกข์ร้อนใจวิบากมึงยิ่งมึงกลับวิ่งชนมึง ปัญหาหนี้สินยิ่งวิ่งใส่มึง คิดถูกแล้วขายไปเลยใช้หนี้ อานาปานสติกับเดินจงกรมอันไหนอานิสงส์มากกว่ากันอันเดียวกัน มันเรื่องเดียวกัน มึงเอาสติตั้งไว้กับกายจะดูลมจะเดินดูขามันก็อันเดียวกันคือการดูกาย ฆ่าสัตว์เป็นบาปอาจารย์คะการฆ่าสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่บาปเท่ากันไหมแล้วแต่เจตนากับอกุศลที่นอนในสันดาน ลูกน้องในที่ทำงานมีปัญหาเรื่องชู้สาวแล้วส่งผลกระทบต่อเรื่องงานใน แล้วผมเป็นหัวหน้าควรบอกยังไงดีครับเตือนเลยตักเตือนเลย มีอะไรกับผู้หญิงห้าคนพร้อมกันไม่รู้จะเลือกคนไหนดีมึงมีพร้อมกันห้าคนเลยเหรอ มีอะไรกับผู้หญิงห้าคน พร้อมกันมึงมียังไงว่าพร้อมกันห้าคน ไม่รู้จะเลือกคนไหนดีต้องพิจารณาแบบไหนครับถึงจะเลือกคนดีๆเข้ามา ฮะ กูไม่รู้จะอึ้งกับไหนอ่อนคือตอนนี้กูกำลังงงกูไม่รู้จะอึ้งกับอะไรก่อนดี มีอะไรกับผู้หญิงพร้อมกันห้าคน กูจะอึ้งกับอะไรดีเนี่ยตอนนี้กูงงมากเลยกูไม่รู้จะอึ้งกับอะไร โอ้กูไม่ตอบแล้วกับกูกูเวลากูขออึ้งแป๊บนึง หนูก็ใช้หนี้ค่ะขายทองเออดีสาธุขายไปเลยใช้หนี้ให้หมด ทุ่มครึ่งแล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะไปแล้ว ถ้าพระไม่ปฏิบัติตามศีลบวชเพื่อรับใช้ ประเพณีชาวบ้านเราทำบุญกับพระแบบนี้เราได้อานิสงส์ไหมครับ ก็ได้มันก็ได้บุญอยู่แล้วแต่มันอาจจะได้น้อยไง ผมเริ่มทำวิปัสสนาแต่ติดปัญหาคือความสงสัยมันผุดขึ้นมาระหว่างวิปัสสนา มันสงสัยว่าที่เรากำลังพิจารณาอยู่หรือเรากำลังนึกตามเอาตำรา มันมีคำถามผุดขึ้นมาในหัว พิจารณาตามตำราไปก่อน พิจารณาไปจนเกิดความเคยชินแล้วเดี๋ยวมันจะเห็นตามความเป็นจริงได้ ผมทุบศาลทิ้งไม่เป็นประโยชน์อะไรขออะไรไม่ได้เลย ทำทุกอย่าง ก็แล้วเอาไประเบิดทำลายศาลทิ้ง มึงเป็นปาเลสไตน์เหรอ เออะระเบิดระเบิดเนี่ย ทำไมออกรถใหม่ต้องเหยียบมะนาวครับมึงก็ไปถามมาสิมันเหยียบทำไม ว่ากูขี้เกียจอ่านแล้วว่ะ ผมทำสมาธิแล้วมันรู้สึกโล่งเงียบสงบต้องทำยังไงต่อ ผมทำสมาธิแล้วรู้สึกโล่งเงียบสงบต้องทำยังไงต่อ ก็มาทำได้แบบนั้นทุกครั้งไหมล่ะ ถ้ามันทำได้แบบนั้นทุกครั้งมันสงบแล้วมั่นใจว่าสงบแล้วนิวรณ์ห้าดับหมดแล้วก็ออกด้านวิปัสสนาเลยพิจารณาใคร่ครวญปัญญาเลย ไม่ฆ่าสัตว์เพราะกลัวบาปกับไม่ฆ่าสัตว์เพราะเมตตาสงสาร อารมณ์ความรู้สึกต่างกันไหมครับ ก็เหมือนกันคำว่าละอายชั่วกลัวบาปมันก็ต้องประกอบด้วยความเมตตาสงสาร หรือไม่เมตตาสงสารแต่ละอายไม่ทำได้เหมือนกันทั้งคู่ยังไงก็ได้เพราะเป็นกองกุศลทั้งคู่ จุดธูปแก้บนแล้วธูปไหม้ไม่หมดแบบนี้คือแก้บนไม่สำเร็จไหมคะเนี่ยความปัญญาอ่อนของคน พอเวลามึงเริ่มบนบานศาลกล่าวธูปไม่หมดมึงก็เป็นประเด็น น้ำไม่ได้ถวายมึงก็เป็นประเด็นว่าแก้หมดไหมแก้สำเร็จไหมมึงอย่าไปปัญญาอ่อน มึงปัญญาอ่อนตั้งแต่ตอนไปบนบานศาลกล่าวแล้ว มึงได้เพราะการกระทำของตัวมึงเองไม่เกี่ยวกับการบนบานศาลกล่าวไม่มีใครให้มึงมึงทำเอง ไอ้ของแก้บนนั้นควรตกแก่มึงไม่ใช่ไปตกแก่เทพเทวาเพราะมึงเป็นคนลงมือกระทำมึงเป็นคนสร้างเหตุ เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มึงไปบนเนี่ยเขาไม่ได้สร้างอะไรให้มึงเลยมึงไปคิดเอง กูว่าเขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ไม่ได้มีผลอะไรเลยมึงเลิกคิดสักทีเรื่องพวกนี้ ปัญญาอ่อน จะมาต้องมานั่งกังวลกับเรื่องธูปของกูก็ซื้อมาไหว้ของกูก็ซื้อมาถวายธูปไม่หมดก็ยังมานั่งกังวลอีกว่าได้หรือไม่ได้อย่างนี้ไม่ต้องไปซื้อชุดใหม่มานั่งแก้เลยเหรอ จริงไหมคะที่ไหว้จอมปลวกแล้วจะโชคดี มันจะจริงได้ยังไง มันปัญญาอ่อน มึงไหว้สัตว์เดรัจฉานไหว้จอมปลวกมันจะแดกบ้านมึงอยู่แล้วนะมึงยังนั่งไหว้มันอยู่อีกเหรอ ฮะโชคดีจริงโชคดีที่มึงเสียบ้านจะได้ไปนอนริมถนนเพราะปลวกแดกบ้านมึงหมดแล้ว ไหว้มันก็ไปสิ ไหว้เยอะๆ ขนบ้านให้มันแดกด้วย ถ้าลูกถูกหวยลูกจะแถวถอดไม้ฝาบ้านมาให้เจ้าพ่อปลวกแดกเลยเจ้าค่ะ อ่ะแล้วมึงก็ลื้อปลวกมาให้มันเลยจ้า ลื้อไม้ลื้อแผ่นกระดาษบ้านมึงไปให้ปลวกมันแดกไปของแก้บน ไปไปอยู่พวกเดียวกับอีจุดธูปไม่ดับเมื่อกี้อีจุดธูปแล้วธูปไม่หมดเมื่อกี้เนี่ย พอกันปัญญาอ่อนพอกันไปไปอยู่ในกลุ่มก้อนแก๊งเดียวกันนู่น จะแดกบ้านอยู่แล้วยังไปนั่งหวังว่าจะได้โชคอยู่เลย มันจะแท้หัวกระบาลมึงนั่นน่ะ จุดธูปไหว้อะไร ให้หมดดอกก่อนจะลามากินครับปัญญาอ่อนจ้า ไม่มีธูปก็ไม่ต้องจุด ไม่ต้องรอหมดดอกของหมดอร่อยหมดแล้ว แล้วมึงจะเอาดอกยาวขนาดไหนอ่ะ มึงจะเอาธูปอะไรยาวไปศอกอย่างนี้เหรอสามวันก็ไม่หมดอย่างเงี้ยนะ ไม่ต้องแดกพอดีแหมรอธูปหมดดอกมึงเอาธูปอะไรล่ะมึงกำหนดมาสิ บางคนบอกธูปยาวธูปจุดงานศพอะนะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะมึงรอไปเลย รอแดก เดี๋ยวมึงก็ต้องมานั่งกำหนดธูปอีกธูปสั้นมากเกินไปไม่ได้ธูปยาวเกินไปไม่ได้ธูปกำลังดีไม่ได้ธูปแบบนั้นไม่ได้ธูปแบบนี้มึงจะเอาธูปอะไรก่อน ถ้าเราจะเช่าบ้านตลอดชีวิตจะเรียกว่าเราเป็นคนมั่นคงไหมครับ ก็มึงมีเงินจ่ายไหมครับถ้ามึงมีเงินขายก็เรียกว่ามั่นคงอะนะ มึงจะเช่าไม่เช่าแต่ถ้ามึงมีเงินจ่ายไปตลอดยันวันตายก็เรียกว่ามั่นคงได้มันไม่เกี่ยวกับมึงต้องมีบ้านเป็นของตัวเองอะนะปัญหาคือมึงมีเงินจ่ายไหม ถ้ามึงมีเงินจ่ายไปยันวันตายก็เรียกว่ามั่นคง